สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับโปรแกรมภูเก็ตเด็ดมันส์นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Novotel Phuket Phokeethra นะครับผมเป็นโรงแรมที่อยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางเมืองภูเก็ตนะครับ ก็ดีครับมาตรฐานดีมากๆ แล้วก็เชื่อเลยว่าใครมาก็ต้องชอบแน่ๆโรงแรมนี้พนักงานก็บริการดีนะครับ แล้วก็ห้องภาพรวมรวมถึงแบบอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ โดยรวมดีครับ เชื่อเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็เช้านี้ที่ภูเก็ตก็บอกเลยว่าอากาศดีมากๆครับ ลมเย็นสบาย แดดก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ถ้ามาเช้านี้แล้วเริ่มต้นดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นในวันใหม่ของคุณให้ดีๆนะครับผมและรับรองว่าราบรื่นแน่นอนนะครับ จะเป็นต่อไปจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ อาจจะเป็นตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นอะไรเดี๋ยวรอดูกันอีกที แต่ช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ